คลิปนี้เป็น EP แรกนะครับ เราพามาพบกับน้องโอปอ พี่อยากจะถามว่าก่อนโอปออ่ะมาเป็นเซลล์ขายรถเนี่ยทำอะไรมาก่อน
เคยเริ่มก็เป็นเด็กปั๊มมาก่อน
อาชีพเซลล์มันไม่มั่นคง
เป็นอาชีพที่ไม่มีเพดานของเงินเดือน อยู่ที่ความขยันอยู่ที่ความสามารถเราครับผมคิดว่า ถ้าอยากเป็นเบอร์หนึ่งต้องทำมากกว่าเบอร์หนึ่ง
คลิปที่มีคนดูเยอะที่สุดของโอปอเนี่ย คนดูเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ10 ล้าน2คลิป 2-3 คลิปครับ
10 ล้าน
ใช่ครับ
ถึง 2-3 คลิป
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆ
7 เดือนผมซื้อบ้านเลยเพราะว่าผมต้องรอ statement ครบ6 เดือน ซึ่งตอนนั้นเป็นไปได้ยากมากที่คนที่แบงค์เขาจะปล่อยกู้
ตอนนั้นที่จะซื้อบ้านน่ะ ปล่อยรถเดือนละกี่คัน
ตอนนั้นปล่อยประมาณ 8-9 คันอยากสอบถามนะเกี่ยวกับการทำคลิปการทำรายละเอียดเนี่ยมันควรทำยังไงที่จะทำให้คลิปมันไปได้ผมก็จะแชร์อย่างเต็มที่นะผมเพราะว่าอย่างเราอยู่หลังคาบ้านเดียวกัน ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่เนี่ยถ้าองค์กรไปต่อได้พวกเราก็ไปต่อได้นะ